คนดูคือวันนี้ครับพี่ได้ยินหลายๆคนเขาพูดมาว่าเมื่อไหร่จะเสร็จสักที
อ่า
dyno อะไรเงี้ยคือรู้ไหมว่า
เที่ยวเลยเหรอ
dyno กูเนี่ยมันหมดตังค์ไปเท่าไหร่ในการทำเจ็ดสิบล้าน
เท่าไหร่ โอ้โห
อ๋อนี่เด็กข้างไข่เองเพิ่งมาสมัครเข้าแก๊งเพื่อไปเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วแล้วกูก็ตามไปเนี่ย
เฮ้ย ดับ
อันนี้ช่างวิทย์สามร้อยหกสิบองศาลิงที่มันดังที่สุดแล้วเนี่ย ดูนะปิดนะ
เออ
ปั๊บ น้องๆครับ คือตอนนี้พี่อยู่ที่สวนหลังบ้านพี่พี่เนี่ยจ้างคนสวนเข้ามาทำเขาเรียกว่าอะไรนะบ้านพักตากอากาศริมน้ำมึงว่าแอคปะ
เย็ดเค โห
เนี่ย
เย็ดริมสายน้ำว่ะไอ้สัตว์แม่ง
เอ้ย ไอสัตว์อันนี้คลองหลังบ้าน คนดูครับวันนี้พี่จะมาเปิดคลิปที่หลังบ้านของพี่
อ่า
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยเชื้อสายยุโรปทุกท่านเลยครับวันนี้โอ้โหอีกแล้วสจวันอินฟินิตี้แบงค์คนดูคือวันนี้ครับพี่ได้ยินหลายๆคนเขาพูดมาว่าเมื่อไหร่จะ
โอ้โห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  อ่า
เสร็จสักที dyno อะไรเงี้ย
อ่า
กูเลยหมั่นเคี้ยว
มันเขี้ยวเลยเหรอ
คือรู้ไหมว่า dyno กูเนี่ยมันหมดตังค์ไปเท่าไหร่ในการทำ
เท่าไหร่
เจ็ดสิบล้าน
โอ้โหไอ้เหี้ย
กองสันเลยอะ
สั่นเลยอะ
เหมือนฟันกูเนี่ย ที่กูทำหมดมาประมาณสี่ห้าล้าน
ทำไมอะ อุ้ยเหลืองจริงว่ะรอบเนี้ย
ฟันเลี่ยมทอง
อ๋อเหรอ
ไม่ใช่ฟันเหลืองคนดูครับคือพี่จะบอกให้ว่านี่ครับเอาแค่ท่อระบายอากาศข้างหลังบ้านพี่ก่อน
อ๋อ ไหน ทำไมเฮ้ย ท่อทองคำ
ท่อทองคำแท้ครับ
ไหนไหนไหนเดี๋ยวขอดูก่อนดิ
น้องๆมาดูใกล้ๆนี่คือท่อท่อทองคำแท้ที่พี่สั่งผลิตมาจากประเทศอิตาลี
โหทองแท้ไอ้สัตว์ เออ เย็ด
ต่อยาวไปประมาณเจ็ดสิบเมตรเฉพาะท่อนี่นะ
เออ
สิบล้าน
สิบล้านโอ้โหแม่งเอ้ย
แอคหรือเปล่า
แอคดิ
เฮ้ยคนดู
อ่า
พี่บอกเลยว่าคือถ้าไม่ใช่สุลต่านจริงๆหรือเป็นคนที่แบบว่าหน้าตาดีหรือรวยจริงๆคือทำไม่ได้นะ
โอ้โห
คือกำลังไม่ถึง
เย็ดแค่
สิบล้านเฉพาะท่ออากาศทิ้ง
จอทอกันที
ท่อทิ้งนะต้องมาทิ้งหลังบ้านนะ
เออ
อ่ะป่ะเดี๋ยวพี่พาเข้าไปดูข้างในเดี๋ยวรีวิวทีละช็อตทีละช็อตเลยนี่พอมาถึงข้างในนี้ครับตรงนี้ครับเอ็งเห็นหรือเปล่าต้องเปิดไฟหน่อย
เออ เออ
ว่าโอ้โหไฟก็แทบจะมองไม่เห็น ตรงนี้คือท่อฝั่งดูดเข้าไปในห้อง
<laughs> มันเป็นไงพี่ โอ้โห
ซึ่งเขาจะเรียกว่าท่อดูดอากาศฝั่งดูด
อ่า
มันจะมีฝั่งดูดฝั่งอัดฝั่งอัดคืออัดออกฝั่งดูดคือดูดเข้า
อ่า
แต่ตรงเนี้ยจะไม่มีพัดลม
อ้าว
จะเป็นแค่ท่อเฉยๆแล้วก็เป็น silencer
มันจะดูดไงอ่ะ
ห้องอ่ะมันเป็นระบบดูดร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
อัดทางนึงอัดออกใช่ไหม
อ่า
ฝั่งดูดมันจะดูดอัตโนมัติเลย
เย็ดแค่
เป็นอากาศ flow ร้อยเปอร์เซ็นต์ท่อนี้ครับหมดไปประมาณสามแสน
สามแสน
เองว่าแอคมั้ย
เกิน
อืม
แม่งแพงจัดเลยว่ะ
เฉพาะท่อเนี้ยพร้อม silencer เนี่ยท่อ silencer สามเมตรเนี่ยถึงข้างในเนี่ยสามแสน
สามแสน
นี่ท่อนเดียวนะ
โอ้โห
มาเดี๋ยวจะพาไปดูอ่ะ
เมตรละแสนเลย
แล้วดูเลยห้องนี้มึงเห็นห้องไหม
เห็นละ
ห้องที่เราก่อฉาบขึ้นมาเนี่ย
เนี่ย อ่า
จะเป็นห้องสี่ชั้นข้างใน
โอ้โห
ชั้นแรกจะเป็นไม้อัดธรรมดา
เออ เย็ดแค่
รองลงมาเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ Kevlar
โอ้
ลองลงมาอีกเป็นผนังใยหินสองชั้น
เย็ดเด้
ลงมาอีกเป็น
เออ
อิฐมวลเบาหนึ่งชั้นแล้วก็เป็นอิฐมวลแดงแบบว่าอิฐแดงตันหนึ่งชั้น
ทำไมมาหลายชั้นจังวะ
แล้วก็ก่อฉาบแบบนี้ครับคนดูกำแพงหนาประมาณประมาณเนี้ย
เย้ โอ้โห
มึงว่าเสียงมันจะออกไหม
ผมว่าไม่รู้ว่ามันต้องลองดูอะ
หลายๆคนบอกว่ามึงบิดรถในห้องในข้างบ้านเขาจะรำคาญหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้กูจะ
เออ
test ให้ดูนะว่า
เอ้า
เอาคันไหน test
พี่ใครอะนั่นอะเฮ้ย
อ๋อนี่เด็กข้างไข่เอง
เด็กข้างใครอะ
เพิ่งมาสมัครเข้าแก๊งเมื่อไปเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วแล้วกูก็ตามไปเนี่ย
ดับ
อันนี้ช่างวิทย์สามร้อยหกสิบองศา
โอ้โห
เฮ้ยน้องๆหลายๆคนก็จะถามว่าช่างวิทย์มาทำอะไรที่นี่
อ่า
ช่างวิทย์จะไปออกทริปกับเราครับ
ครับ
ทริปน้ำไม่อาบ
โอ้โห
แต่ว่าเราจะเอาลิงไปแกก็เลยบอกว่ารถแกเป็นสองวาล์ว
หวังวาว
คงจะตามเพื่อนไม่ทันก็เลยต้องมาอัพสี่วาล์วที่นี่กำลัง
โอ้โห
กำลังโมฝาสูบอยู่
ลงฝาสูบด้วย
ใช่กำลังโม
เฮ้ยนี่มันฝาคุ้นๆยังวะ
ฝามึงอะ
เอาฝาเอาฝาเอาช่างเวท
พ่นไง
โอ้ยส้มๆผมใส่ไหนเนี่ย
มึงมึง
ก็เก็บฝาแถวนี้ใส่เอา
เข้าใจคำนี้ไหม
เออ
ตบอะ
ต่อ
<laughs> ตบฝาไอ้สัตว์
ต่อฝา
เข้าใจเปล่าเฮ้ยก็เดี๋ยวให้ช่างวิทย์เขา
เออ
modify ของเขาไปแล้วก็อันนี้เฮ้ยเกม
อ่า
ครับพี่
มึงไหวเปล่า
กับคันนี้เหรอ
เอามึงถอดคาบูทำไมเนี่ย
อะ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่หัวชื่อ
อ๋ออ๋อมันไม่มีคาบูนี่ครับนี่คือห้องของเรา
เออชี เออ อ่า
มึงดูดิมึงว่า
อะไรห้องกระจกมันจะกันอยู่เหรอ
เฮ้ยเอาอย่างนี้ test ด้วยเสียงปั๊มลมก่อนเลยไหม
เออ ได้เลย
อ่ะอันนี้คือประตูชั้นแรกนี่กูบอกแล้วประตูเนี่ยเฉพาะประตูนะแสน
อ่า แสน
ราคาเป็นแสน
แสนนี่คือแบบอ่าเอาแสนกีบเหรอ
มาแสนบาทเลยเนี่ย
โอ้โห
ก็คือมันจะเป็นประตูแบบล็อกสองชั้นชั้นแรกต้องดันเข้าอย่างนี้ปึ๊บ
อ่า เอ๊บ
ดันขึ้นแล้วยกขึ้นปึ๊บสองชั้น
โอ้โหแม่งสองชั้นด้วย
ความหนาของกระจกเนี่ยประมาณหนึ่งนิ้ว
หนึ่งนิ้ว
ใช่ปืนยิงไม่เข้า
อ่า ปืนยิงไม่เข้า
ฟันไม่เข้า
โอ้โห
เหมือนสักยันต์อาจารย์หนูห้าแถวมา
อ่า
พาไปดูข้างในเลยเสียเวลา นี่คนดูนี่คือชั้นแรกครับมึงดูความหนามันดิ หนาเตอะแล้วก็นี่อีกชั้นหนึ่งครับเปิดเข้ามาก็จะเป็นอย่างนี้
โอ้โหสัส อ่า
อ่านี่คือห้อง dyno ของเรา นี่ก็จะเป็นรถลิงเด็กข้างไข่กระโปงลิงแมวของเรากำลังจะขึ้น
เฮ้ย
test จูนนะครับผม
ครับผม
ก็ไม่เกี่ยวหรอก
ไม่เกี่ยว
ไม่ได้เกี่ยวที่เราจะรีวิว
อ๋อ
จอสองจอนี้
อ่า
ราคาประมาณกี่บาทวะซื้อมา
ผมผมตอนนั้นผมซื้อมาสี่ล้านอ่ะ
ประมาณสองหมื่น
อ่ะเอาเหรอ
ไปสี่ล้านเลยเหรอ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยสี่ล้านพ่อมา
ร้านแรกไม่ขายเอาร้านแรกไม่ขาย
ประมาณสองหมื่นก็นี่นี่ที่กูบอกว่าไอ้สามแสนเนี่ยคือมันจะมีนี่ด้วย
อ่า
นี่
อ๋อมีตัวนี้ด้วย
แหมตู้เก็บเสื้อผ้า
นี่ เออแล้วก็ แล้วก็ตัวนี้ประมาณสี่หมื่นส่วน dyno เนี้ย
อ่า
ประมาณสามแสนสามเฉพาะ dyno นะครับ
เฉพาะไดโน่ด้วย
อ่าแล้วก็จะมีในเรื่องของ เอ เอฟ อีก เอ เอฟ ที่เราต้องจับค่าเวลาเราจะจูนเนี่ยเปิดได้เปิดได้
เอาไม่รวมไม่รวมไม่รวมกับไดโน่เหรอ
ไม่รวม
โหเท่าไหร่เนี่ย
นี่นี่เห็นไหมเนี่ยอันนี้ประมาณ
เออ
สองหมื่น
โห
จะเป็น เอ เอฟ ของ เอ อี เอ็ม
เฮียซื้อแค่เนี้ยนะ
แพงจังวะ
ใช่ ยังไม่พอเท่านั้นนะ
อ่า
นี่มึงเห็นห้องไหม
โหห้อง
built-in ห้อง
เออ
ราคาอยู่ประมาณสามแสนบาททั้งหมดทั้งห้องประมาณสี่แสนประมาณสี่แสน
สี่แสน
สี่แสนบาท
เออ
อันนี้ราคาจริงไม่ได้โกหก
อ่า
สี่แสน
สี่แสน
นะครับแล้วก็ไม่ได้มีอะไรแล้วก็มาดูตรงนี้ครับ
ดูตรงไหนเนี่ยพาไปไหน
พัดลมนี่นี่เห็นดูดไหมตัวดูดอยู่ฝั่งนี้ตัวอัดอยู่ฝั่งนี้อันนี้อัดออกนี่ข้างบน
อ๋อ อัดออก
แล้วก็นี่ถึงตัวนี้ออกมาเป็นหอยโข่งนุ่น
อ่า อ่าออกมาปุ๊บ หอยโข่งนู่นอีก
ระดับแรงลม แปดพัน ซี เอฟ เอ็ม
อือหือ
ราคาอยู่ประมาณยี่สิบล้าน
ยี่สิบล้านเลย
ไม่มีใครเทียบเท่าเทียมกูอีกแล้ว
ใช่ผมว่างั้นแหละ
พัดลมดูดตัวนี้นะที่ดูดใยแก้วและไอเสียทิ้งนะ
อ่า
ราคาอยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น
แผงชิบหาย
เฉพาะใบพัดลม
เฉพาะไปพัดลมตัวเล็กๆเนี่ยนะ
ใบอยู่ข้างในนั้นถ้ารวมทั้งหมดนี้ก็ประมาณล้านกว่า
อ่า ล้านกว่าด้วย
ใช่ครับไม่ได้แอคอะไรอยู่แล้ว
โอ้
น้องๆก็จะว่าห้องนี้มันเก็บเสียงได้ขนาดไหนเอาอย่างนี้เดี๋ยวกูเปิดปั๊มลมให้มันทำงานเลยว่ามันจะดังไหมเฮ้ยสายลมอะไรนี่คือพร้อมใช้งานได้ยัง
อ่า เพราะไม่จอมใช้แล้วพี่ต้องไปเปิดลมก่อน
อ๋อเปิดได้ ไป
เฮ้ย
ดังไหม
ดัง
อ่ะออกไป
ออกไป
เงียบมา มึงว่าเสียงมันดังเปล่า
ดัง
เดี๋ยวกูจะ test ปิดประตูให้เลยว่ามันจะดังอ่ะมึงเล่นกูไป
ไป
เงียบไม่เงียบ
ผมว่าประตูไหนประตูแรกประตูสอง
ประตูแรกประตูแรก
ประตูแรกยังยังยังไม่เงียบ
อ่ะกูเล่นมาเงียบ
ประตูแรกแบบยังนิดนิดนึง
อ่าได้แล้วลองดูเลยดูเลย
มีนิดนึง
เออ
นี่คือการปิดประตูแรกนะ ได้ยินเสียงไหม
ได้ยินอยู่
กูจังไม่ได้ล็อก safety เว้ยบุ๊บ มึงได้ยินอะไรเปล่า
เฮ้ย
อะไร
มาใกล้ๆมาใกล้ๆ
อะไรของมึง
ฟังใกล้ๆก่อน
ต้องใกล้ฟันกูเนี่ย อะไร
เฮ้ยมันไม่ค่อยได้ยินเลยวะ
งั้นเอาอีกตัวหนึ่ง
เอาอีกเหรอ
ตัวนี้
อันนี้ยังเหลือเสียง
อันนี้อันนี้ชั้นสองชั้นสอง
เออ ชั้นสอง
พับ บึ๊บ
ไอ้เหี้ยได้ยินสิ
มึงเห็นมันหมุนหรือเปล่ามึงลองซูมไป
เห็นอยู่
มึงได้ยินเสียงอะไรไหม
ได้ยินเสียงพัดลมข้างนอกเนี่ย
เอ้ยพัดลมตัวนี้
เออพัดลมตัวนี้ไง
เอาอย่างนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวกูจะพาไป
เออ
test พัดลมดูดข้างในดีกว่าว่ามันดูดแรงไม่แรง
อ่ะไปดิไป
ขนาดไหนอ่ะปะอันดับแรกเดินบ่อยหน่อยนะก็มันต้อง
เออเออเดินบ่อยหน่อย
test หลายอย่างพอเปิดปั๊บนะเปิดปั๊บนะเปิดปั๊บ
เออ โอ้โห
โอ้โหดังสัตว์อ่ะ
ดังจัด
ไอ้เหี้ย
ปิดก่อนไหมล่ะ
เฮ้ยไม่ต้องปิดเดี๋ยวติดเครื่องเลยเกมเลย
เออ เออ
ติดเครื่องให้ฟังเลยว่ามันจะดังหรือเปล่าเฮ้ยเกม มึงลองถอยเกียร์ถอยลงแล้ว ถอยล้างได้เลยนะ มึงว่าเสียงโอ้ยเหี้ย ลิงนี่มันดังที่สุดแล้ว
ดังจัด
ไม่เป็นไรคันแรกคันแรก
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวดูรอบนี้ก่อน
เออ
อ่า
ลง
สี่เบิ้ลเข้ามาเบิ้ลเข้ามา ดูนะ
อ่า
ดูนะดูนะเฮ้ยดูยัง อ๋อไม่ได้คุยกับกูเหรออ๋อแป๊บนึงอ่าดูนะปิดนะ
เออ
ปั๊บ ได้ยินไหม
ได้ยินอยู่
ล็อก
เฮ้ยเฮ้ยเบาๆ
อ๋อหายเลย
หายไปเลย
เฮ้ยยังมีแบบไอเปลืองนิดนึง
ยังนิดนึงนิดนึง
อ่าปิดชั้นนี้
เออ
ปิดไป เดี๋ยวกูจะจัดให้ดู
อ่า
บึ๊บ
เฮ้ย
เฮ้ยบ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้
เงียบลง
เบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเปิดระบายอากาศก่อนเปิดพัดลมดูดก่อน
ลมดูดด้วย
เดี๋ยวต้องเปิดพัดลมดูดเพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้นอยู่อะไรโอ้โห
พัดลมดูด โอ้โห
โอ้โหไอ้เหี้ยกูนึกว่าเขาสวยอวกาศ เอออ่ะเบิ้ลเบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อย อ่าปั๊มลมหยุดแล้วนะมึงไม่ได้ยินเสียงกูได้ยินแต่เสียงกันเนี้ย
เออ เออใช่
อ่า อ่ายี่สิบเปอร์เซ็นต์ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ได้ยินเสียงพัดลมอ่ะ
เออ
พัดลมใหญ่ไม่ดัง
เต็มเหนียวเต็มเหนียว รอบตัดแล้วมั้งไอสัตว์ไม่เต็ม สามหมื่นรอบ
โอ้โห
เฮ้ยยังไม่ต้องดับ
เออ
มึงว่ามันเงียบไหม
เงียบ
อ่ะปิดพัดลมเดี๋ยวกูจะเปิดอันนี้ให้มันฟังว่ามันดังขนาดไหนถ้าสมมติว่าไม่ไม่ไม่
อ่าอันนี้ยืนที่เดิมเลยยืนที่เดิมด้วยเอา
ยืนที่เดิมยืนที่เดิมอ่ะดูนะเปิดประตูชั้นแรก
อ่า อ่า
เปิดประตูชั้นสอง
โอ้โห อ่ะลองเบิ้ลลองเบิ้ลดูดิ
เปิดเด้เปิดเด้
เฮ้ยเฮ้ยพอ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 
คนดูครับ
โอ้ ไอ้เหี้ย
มึงก็คิดเอาแล้วกันกูบอกได้เลยว่าข้างในนี่นะถ้ายิงกระทิงก็ไม่ได้ดีถึงข้างนอกเลย
อะไรนะ
ใช่
เออ
ดังชิบหาย
อะไร
อะไรนะ
มึงพูดอะไร
เออ
เนี่ยเนี่ยมา
อยู่เลย
เออ
ดูมาดูความหนาของกำแพงครับนี่
อ่า
ความหนาของมัน เนี่ย
โอ้โห
คนยืนอ่ะ
จากตรงนี้ จากตรงนี้ถึงตรงนี้
เกินคืบ
อื้อหือเกินเลย
ประมาณสอง เห็นนะสอง
เออ ใช่
เออคือพี่บอกเลยว่าทั้งหมดทั้งมวลที่พี่มาทำมาเนี่ยเจ็ดสิบกว่าล้านเนี่ยพี่ไม่ได้แอค
เจ็ดสิบกว่าล้านไม่ได้แอคด้วย
เจ็ดสิบกว่าล้านนี่คือไม่เคยแอคเลย
เออ
นะ
เขาเป็นอะไรของเขาน่ะ
เขาเป็นที่อะไรไม่รู้ปล่อยเข้าไปช่างวิทย์ช่วงนี้เขาเออเออหน่อย
เออ
แบบว่าตั้งแต่เข้าแก๊งมาก็เออไป
เออเลย
เฮ้ยฝากถึงทางบ้านด้วยว่าไดโน่ของพี่ครับคือแบบคือกูไม่ได้แอค
อืม
ถ้าถ้ามาจูนนี่เท่าไหร่เนี่ย มาจูนก็คันละ สองพันห้าร้อย รวมจูน
อ๋อรับจูนด้วยใช่ไหม
อันนั้นราคาทั่วไปแล้วถ้าเพื่อนกันอ่ะ
รับจูน เพื่อนกัน สามพัน
สัตว์ราคาเกณฑ์อยู่
ราคาพิเศษ คนทั่วไป สองพันห้าร้อย พร้อมจูน
เออ
จบเลย
จบเลย
คนทั่วถ้าเพื่อนกัน สามพัน ยิ่งสนิท สามพันห้าร้อย ครอบครัวเดียวกันนามสกุลเดียวกัน ห้าพัน
แล้วค้างคืนน่ะ
ถ้าค้างคืนก็หมื่นฝ่า
มันปะ
แต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็ฟรีครับมาได้เลยครับ
โอ้ได้เลยเดี๋ยวกูส่งไปยังไปก่อนเลย
ไม่กูบอกเลยว่าส่งเมียมาถ้าเข้าห้องนี่คือแบบว่า
เออ โอ้ไอ้เหี้ยไม่เอาแล้วไอ้สัตว์แม่งเลย
กูเซิร์งเลยนะ เซิร์งไม่รู้เรื่องเลยก็ฝากกูด้วยแล้วนี่เห็นไหมดูเขากำลังมานั่งแอคอะไรก็ไม่รู้
อ่า มาทำอะไรฝ่าผมแล้วตบฝ่าผมไปอีกเนี่ย
คือแบบว่าไม่ใช่หรอกคือต้องรอกูไปแบบว่าไปดูด้วยไงว่ามันต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เอาเหรอ อ๋อเอ๊ะ
เปล่าหรอกเขากำลังลำอยู่
ล้ำอยู่
เฮ้ยคนดูครับพี่ฝากด้วยสำหรับคลิปน้ำไม่อาบเจอลิงพวกพี่แน่นอนนะครับผม
อ่า
แล้วจะร้อง
แล้วฝาก
แล้วจะรอดอ่ะ
ฝากไว้ด้วยกับไดโน่สจนะครับผมเอาราคาตามจริงเลยนะครับ
อ่า เออ
หมดไปหนึ่งล้านสามแสนบาท
โอ้โหใช่เหรอ
พัดลมประมาณสี่แสนกว่าบาทระบบพัดลมทั้งหมดเลยไซเลนเซอร์ฝั่งละสามเมตรท่ออัดอากาศท่อดูดพัดลมแล้วก็รวมทุกสิ่งทุกอย่างครับห้องก็จะประมาณสี่แสนนะครับห้องเนี่ยประมาณสี่แสนเฉพาะ
อ่า อื้อหือ
Okay.
เขาเรียกว่าอะไหล่พวกเครื่องมือเงี้ย
อ่า
ค่าช่าง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับผมก็ทั้งหมดนี้เป็นเท่าไหร่แล้ว
อืม
เก้าแสนห้าหมื่น แล้ว เก้าแสนห้าหมื่น และมาเจอไดโน่อีก สามแสนสามหมื่น บาท
อืม
ล้านสองกว่า
อ่าก็เบ็ดเสร็จก็จบประมาณนี้แหละ
เออ ประตูแสนกว่าบาทนะครับก็ประมาณล้านสามตีไปเลขกลมๆเพราะต้องทาสีเก็บสีอะไรก็ฝากไว้ด้วยนะครับก็ลุงเอ็กซ์เขาได้เคลมไว้แล้วว่าไดโน่บ้านพี่เป็นไดโน่ที่เงียบที่สุดในประเทศไทยณปัจจุบันนี้ที่เป็นไดโน่รถมอเตอร์ไซค์นะครับผมมอเตอร์ไซค์เล็กนะ
โอ้ ประอืม อ่า เออ
ก็ใครอยากลองวัดอยากลองดูก็มาดูงานที่บ้านพี่ได้แต่ว่ามีต้องมีค่าเสียเวลาพี่ด้วยนะครับ
ก็
ห้องนี้หนึ่งล้านสามแสนบาทไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับสวัสดีครับ